ลายหนึ่งลายโดนัท ลายโดนัทมี2และ3บาทนะคะเป็นงานสไตล์เซียนสายแฟร์ทั้งนั้นเลยลูกค้าลองดูนะสวยมากขอบคุณค่ะคุณวัชระสวยมาก2และ3นี่เป็นงานตันเช่นเดียวกันตันแต่เป็นในสไตล์ที่มันแตกต่างจากพวกลายเบนลายออฟอาร์อีอีเอ็กเอ็กไปนะคะลูกค้าเข้าใจปะอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันเลยลูกค้าดูนะถ้าลูกค้ามาสายแฟชั่นต้องมาจัดแบบนี้นะคะต้องบอกก่อนนะงานสไตล์พวกนี้ลูกค้ามาคาดหวังว่าค่ากำเนิดบาทละ300 500 800อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะซอบอกก่อนคนที่จะใส่แบบนี้ต้องมีงบค่าแรงให้ซอนิดนึงเพราะคุณจะได้ใส่สร้อยที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยโอเคป่ะแม้ทำเป็นพูดไปจริงๆนะเป็นงานออกแบบนะคะแต่มันไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นราคายังอยู่ในราคาที่รับได้ถ้าคุณไปสั่งเขาทำเองต่างหากอาจจะแพงกว่านี้เหมือนกับไอ้สร้อยลายห่วงคุณนั่นน่ะบาทนิดๆ 5,500 แต่ของเราไม่ถึงขนาดนั้น1,000 กว่าบาทนะคะต่อบาทนะคะไม่ต้องกลัวแต่คุณจะได้งานเซียนที่ไม่ซ้ำกับใครโอเคป่ะลายโดนัท ลายโอกิ แป๊บนึงนะอันนี้2บาทนะเรามาดูไซส์3บาทเดี๋ยวให้น้องใส่เทียบกันลายนี้คือใช่เลยลายตันเช่นเดียวกันนะลายตันเช่นเดียวกัน นี่ โดนัทสวยๆ2และ3นะคะ2และ3แบบนี้เลยนะคะชอบลายไหนปักหมุดมาเลยนะคะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์หยุดทุกวันพุธเด้อค่ะเด้อมีบ้านสตองกลม